ก้องวายุเฮ โพสต์เคลื่อนไหว เมื่อพ่อบิ๊กเล่าให้ฟัง ลั่นอย่างนี้ต้องฉลอง สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC โตเกียวมิวสิก FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ FC หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการที่ได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับ เพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้ FC ได้รับชมรับฟังและก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ ผ่านพ้นไปครับสำหรับบรรยากาศค่ำคืนที่ผ่านมาที่ปอกุ้งเผานะครับสะพานใหม่ และก็บรรยากาศนะครับการ ไปขึ้นศาลของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หลากหลายเรื่องราวความเคลื่อนไหว ที่ผ่านมา ของเมื่อวานนะครับสร้างความสนใจให้ชาวโซเชียลเป็นอย่างมาก นะครับเพราะว่าจะเป็น FC ทั้งไผก็ตามแต่ละครับ โดยเฉพาะทั้งฝากฟังของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ ค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับต่างให้กำลังใจ และก็ติดตามข้อมูลข่าวสารกันตลอดทั้งวันนะครับ หลังจากที่เพิ่นจบสิ้นภารกิจแล้วนะครับ เพิ่นก็มีการไปเหตุการณ์เหตุงาน นะครับ ไป บ้านที่รังสิตนะครับ แล้วก็ไลฟ์สดบรรยากาศ ทักทายคุยกับ FC บอกเล่าเรื่องเล่าข้อมูล ข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับประเด็นที่เพิ่นได้ไปขึ้นทงขึ้นศาลโดยภาพรวมแล้ว บอสบิ๊กบอกว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง สบายใจได้และก็แจ้งข่าว ต่างๆนานาเกี่ยวกับบรรยากาศ บนศาลนะครับ รวมถึง สิ่งที่ FC ได้มีการคอมเมนต์ถามนี่บ่โคตรปากแดงปากเดืองอิหยังก็ว่ากันไปละครับตัวนั้น ถือว่าเป็น ความห่วงใยของ FC ละกันนะครับ หลังจากนั้นครับจะมีการเดินทางไปที่ร้านอาหารปอกุ้งเผาสะพานใหม่นะครับ ในบรรยากาศค่ำคืนที่ ค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับได้ไปทำการแสดงช่วงเที่ยงคืนถึงตี 2นะครับบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานนะครับ ก่อนขึ้นเวทีนะครับอย่างที่บอกครับ ก้องวายุนะครับ พญาเซิงของเฮานี่ล่ะก็ได้มีการ นั่งไต่ถาม และก็ บอสบิ๊กเว้าให้ฟัง ก้องวายุโพสต์เคลื่อนไหว ก็กรีดเป็นออกมาครับ พอข่อยเว้าให้ฟังข่อยดีใจหลาย ฉลองก่อนเลยดีไหม จับทุกตัวอักษร จับทุกความเคลื่อนไหว ย้ำชัดนะครับ บรรยากาศเมื่อวานนี้ เต็มไปด้วย หลักฐาน เต็มไปด้วยความจริง ในทิศทางที่ทีมทนายหรือแม้กระทั่งตัวบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เพิ่นมีความมั่นอกมั่นใจ ผู้ใดสิหาว่าเพิ่นล้นก็ตามแต่เพราะว่าสไตล์บอสบิ๊กเพิ่นเป็นคนพูดเร็วคิดเร็วทำเร็วเว้าเร็ว เขาเป็นคนบ่ได้เสื่องซ่าเขาบ่ได้เป็นคนประเภทแบบคลานคือเต่า Energy ในร่างกายของบอสบิ๊กเพิ่นมีอยู่ตลอดเวลา มันก็เฮ็ดให้คนบางคนไปหาว่าเขาล้นไปหาว่าเขา บ่อยู่กับที่ อยู่บ่เป็นสุข คนเฮาบุคลิกต่างกันครับแต่สิ่งอื่นสิ่งใดบรรยากาศ เมื่อวานที่ผ่านมามันพิสูจน์หยังได้หลายอย่าง นะครับ ว่า คนหนึ่ง นะครับเป็นคนจริงทำจริง พูดความจริง หรือจะเป็นประเภทพวก ดีเตเว้า สรรหาประดิษฐ์ประดอย คำสวยหรูไปมือ มันพิสูจน์ได้ครับ สำหรับบรรยากาศหมู่บ้านที่ผ่านมา รวมถึงการโพสต์ อิหยังต่างๆมันเฮ็ดให้เห็นถึง วุฒิภาวะ ในสถานการณ์ที่ มันอยู่ใน พื้นฐานนะครับความถูกต้อง นะครับ ฉะนั้นแล้วบรรยากาศที่บอสบิ๊กเพิ่นได้เว้าให้ลูกทีมฟัง นะครับที่ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้รวมถึงการไลฟ์สดในแอปบ้านดำในค่ำคืนที่ผ่านมาการป้อนคำถามการตักคำถามของพี่มาเดียว FC ถามมาบอสบิ๊กตอบ แบบด้วยความจริงครับ อย่างที่ผมเคยนำเสนอคลิป เมื่อวานที่ผ่านมา ความจริงมันก็คือความจริงครับ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายความจริงมันเปลี่ยนแปลงบ่ได้ ฉะนั้นนะครับ หลังจากนี้นะครับศาลก็นัดวันที่30 มกราคม 30 ธันวาคมนะครับ เฮามารอลุ้นกันครับ ว่าสิ่งที่มันจะปรากฏ นะครับความยุติธรรม สิมาช้า แต่ว่ามันก็ยุติธรรมเสมอครับ ฉะนั้นแล้ว อย่างที่ผมบอกครับทุกสิ่งทุกอย่าง พิสูจน์กันด้วย หลักฐาน พิสูจน์กันด้วยความจริง ศาลเพิ่นมองจากความจริงมองจากหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์บ่ว่าจะเป็นเอกสารบ่ว่าจะเป็นอิหยังก็ตามแต่คลิปเคิบ เขามอง รวมถึงพยานแวดล้อม นะครับ ฉะนั้นแล้ว บรรยากาศมันเป็นไปด้วยความสุขล่ะครับ ในเมื่อก้องวายุนะครับ ได้มีการโพสต์เคลื่อนไหวแบบนี้ เฮาตีความเป็นอย่างอื่นไม่ได้ ความสุขล้วนๆ สบายอกสบายใจได้ครับ สำหรับ FC ที่เป็นห่วงบอสบิ๊กนะครับ เรื่องราวเมื่อวานที่ผ่านมา เฮาได้เห็นอีหยังหลายอย่างครับ โดยเฉพาะความฮักความแพงของ FC ที่มีต่อบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ บางคนมีเวลาเพิ่นก็ไปให้กำลังใจนะครับ โดยเฉพาะชาวยโสธรเมื่อวาน ไปศาลยังไง คือจั่งไปออกงานนี่ FC หอบช่อดอกไม้ FC มาขอถ่ายรูป FC มาส่งกำลังใจ FC หลั่งน้ำตา เป็นห่วงเป็นใยบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ภาพมันบรรยายความรู้สึกครับ ฉะนั้นแล้วเมื่อเพิ่นเว้าให้ลูกทีมเพิ่นฟัง ลูกน้องในค่ายเพิ่นฟัง เหมือนกรณีของก้องวายุ ก็เลยอยากเว้าให้ FC ได้ฟังว่าสบายใจได้ครับ ส่วนที่เป็นจั่งใดเฮาบ่ไปก้าวก่าย เดี๋ยวจะเป็นการละเมิดอำนาจศาลนะครับ ให้มันเป็นไปตามกลไกของระบบกฎหมายและก็ความยุติธรรมนะครับ ผมก็เลยนำเอาความสุขของก้องวายุนะครับ ที่ได้รับรู้รับฟัง จากบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาขยายความมาเล่าข่าวให้ FC ได้รับชมรับฟังกันแบบนี้แหละครับ เพราะว่าก้องวายุก็ถือว่าเป็นคนใกล้ชิดนะครับ เป็นศิลปินในค่าย เป็นลูกน้องในค่ายของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ฉะนั้นความเว้าหรือการออกมาโพสต์เคลื่อนไหว มันน่าเชื่อถือได้ 100% ในระดับหนึ่งเลยแหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอพ่อแม่พี่น้อง FC ประมาณนี้แหละครับ คือเก่าคือเดิมครับ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย แนะนำกันเข้ามา ตักเตือนกันเข้ามาครับ ที่สำคัญครับ ชื่นชอบคอนเทนต์ผม มักสไตล์คอนเทนต์ผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นะครับ สำหรับคลิปนี้อำลาพาจาก พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ